ครับสวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามานะครับพูดคุยเข้ามา สนทนากันนะครับเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับก็เมื่อ เข้ามาแล้วนะครับนะหากท่าน เห็นว่านะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่า โดยเฉพาะก็คือท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามารับชมนะเมื่อรับชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามตรงนั้น นะก็ให้โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นอยู่คำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบ ให้ก็เนื่องจากว่า มันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบก็ดูเหมือนจะดีสำหรับท่านใหม่ๆนะ นะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ แล้วก็คือที่ยิ่งกว่านั้นนะครับเป็นคำถามและเป็นคำตอบนะครับไปทำลายความรู้สึกของคน และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็ส่วนใหญ่คนที่ถามมาเขาเรียกว่าร้อยทั้งร้อยนะครับก็ต้องการเพียงคำตอบเดียวนะ ก็หมายความว่ามีดผมต้องแท้เท่านั้นมีดผมต้อง ทันหลวงพ่อเท่านั้น นะ ก็ห้ามตอบคำอื่นห้ามตอบ ประโยคอื่นว่ากันง่ายนะครับนะ ต้องการเพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ อันนี้ก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ตอบนะ เอาล่ะครับก็นะครับวันนี้ผมจะได้นำเอานะครับก็คือ เป็นมีดนะครับเล่มนี้เขาเรียกเป็นมีดพระขรรค์นะขนาดใหญ่เฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก8นิ้วนะครับนะ 8-9 นิ้วนะ รวมด้ามฝักก็ 15-16 นิ้วประมาณนี้นะครับนะเป็นพระขรรค์ขนาดใหญ่นะที่สำคัญที่วางไว้นะครับข้างล่างนะครับเป็น เสื้อยันนะเป็นเสื้อยันของหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมาในยุคปีพ.ศ. 2483 นะ ก็ เป็นยุคที่ ข้าวยากหมากแพงก็หมายความว่าเป็นยุคที่กำลังเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะ ตอนนั้นยุคนั้นสมัยนั้นก็ สิ่งที่นะครับพึ่งพาได้มากที่สุดนะครับสำหรับชาวบ้านหรือว่าญาติโยมหรือว่าศิษยานุศิษย์นะครับนะก็คือทางวัดนะโดยเฉพาะในเรื่องของวัดหลวงพ่อเดิมนะ ในยุคสงครามโลกนี้ก็จะมี คนเดินเข้าไปในวัดทุกวันนะครับนะอยู่ในวัดนั้นแน่นทุกวันนะที่ไปก็ต้องการที่จะไป ขอนะครับนะก็คือเครื่องรางนะหรือว่าบางท่านก็ไม่มีอะไรก็ไปให้หลวงพ่อเป่าหัวให้ประมาณนี้นะ นะครับก็คือ หลวงพ่อเรียกว่าสร้างวัตถุมงคลในยุคนั้นสมัยนั้นไม่ทันนะครับนะไม่ทันนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของผ้ารอยเท้านะ คนส่วนใหญ่เวลาเข้าไปพอไม่ได้นะครับไม่ได้ก็มีอุบายเขาเรียกว่ามี เกิดข้อคิดดีๆขึ้นมาในหัวนะบางคนมีผ้าเช็ดหน้าบางคนที่เขาเรียกผ้าประเจียดนะครับนะ ก็ซื้อหมึกไปนะเอาหมึกไปทาบนฝ่าเท้าของหลวงพ่อก็นิมนต์ให้หลวงพ่อเหยียบใส่ผ้าเช็ดหน้านะ ในยุคนั้นสมัยนั้นก็คือผ้ารอยเท้านี่จะมีหลากหลายมากเลยนะครับนะจะมีหลากหลายรูปแบบเอากันง่ายบางคนก็เอาผ้าเช็ดหน้าบางคนก็เอาผ้าขาวผ้าแดงนะ ตัดเป็น เขาเรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับนะก็ ซื้อสีคามไปซื้อหมึกไปว่ากันง่ายนะครับไปก็ให้หลวงพ่อ ทาที่ฝ่าเท้าของหลวงพ่อแล้วให้หลวงพ่อก็เหยียบลงไปนะประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็คนสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะอันนั้นคือที่มาของผ้ารอยเท้านะ นะครับก็ เรียนท่านอย่างนี้นะครับนะเอาละครับก็วันนี้นะครับก็จะไม่ได้ใช้เวลานะครับให้เนิ่นนานสักเท่าไหร่ผมจะใช้เวลาในทำคลิปนี้ประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับนะ เอาละครับพอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะให้ท่านได้ชมนะครับก็คือเป็นมีด เล่มนี้นะครับเป็นมีดเล่มนี้เนาะ เป็นมีด พระขรรค์นะครับเป็นมีดพระขรรค์ที่ ไม่ใช่พระขรรค์ธรรมดานะครับนะ เป็นพระขรรค์ที่ มีความงดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ เป็นมีดพระขรรค์ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นมีดพระขรรค์ด้ามไม้ฝักไม้นะครับนะด้ามไม้ฝักไม้นี่นะก่อนเราจะไปชมในส่วนของภายในก็มาไล่ๆดูนะครับชมในส่วนของภายนอกนะ ดูว่าองค์ประกอบนะครับที่มีอยู่ภายนอกนั้นครบถ้วนอยู่หรือเปล่านะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝักก็ดีจะเป็นในเรื่องของด้ามก็ดีนะ นะครับนะ ฝักก็มีแหมรัดนะครับนะเป็นแหมเงินนะแหมเงินนะครับผสมกับแปะตังเท่าที่ดูแล้วนะ นะครับที่สำคัญนั้นไม้นะครับนะ เป็นไม้ชิงชันนะไม้เนื้อแข็งอย่างดีเลยนะครับนะ มาทำเป็นฝักนะมาทำเป็นฝักนะครับนะ รู้สึกฝักกับด้ามนะครับจะเป็นไม้ ต้นเดียวกันนะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอาละนะครับก็พอชมในส่วนของภายนอกนะครับนะครบถ้วนแล้วนะครับเราก็ลองมาชมในส่วนของ ภายในนะครับนะภายในก็หมายถึงใบนี่แหละนะ พระขรรค์เล่มนี้นะครับตอกด้วยยันตีนะนี่นะครับเป็นยันตีนะ แล้วก็ อักขระนะครับเต็มไปทั้งใบนะไม่มีช่องว่างเลยนะครับนะ อ่านไม่ครบอ่านไม่หมดนะ นี่นะครับส่วนด้านนี้ก็จะตอกเป็น พระคาถานะครับนะก็คือพระเจ้าห้าพระองค์ก็หมายความว่าตอกคำว่านะโมพุทธายะนะเอาไว้ถือว่าเป็นพระคาถาที่ เหนือกว่าสิ่งใดนะครับบนโลกใบนี้นะครับนะที่สำคัญที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะมี ฝังตะกรุดเอาไว้นะครับนะตะกรุดจะโผล่มานี่นะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นสี ออกขาวๆนะครับนะเป็นคราบอยู่นะอันนั้นเป็นตะกรุดนะครับนะ ต้องบอกว่ามีดเล่มนี้ไม่ธรรมดานะครับนะ ถือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอักขระก็ถือว่าครบถ้วนนะครับนะ เขาเรียกว่า จบอยู่ในเล่มเดียวนะจบอยู่ในเล่มนี้นะครับนะ ก็หากใครมีไว้ในครอบครองนะครับก็ยิ่งกว่ามีเงินทองอยู่ในครอบครัวนะ ถือว่า ไม่ได้เก่าธรรมดานะครับนะก็คือมีดเล่มนี้เพิ่มความเก๋าเข้าไปด้วยนี่นะก็เรียกว่านะครับนะ เอาละนะครับพอชักใบออกมาดึงใบออกมานะครับก็ ท่านลองชมในส่วนของภายในของฝักนะครับนะ เมื่อสักครู่นี้เราดูในส่วนของภายนอกก็ภายนอกก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นคือเก่ายิ่งกว่านะ นะครับนะนี่ดูกันแล้วก็อยากให้ดูทั้งหมดทุกซอกทุกมุมนะครับให้ครบถ้วนนะ นะครับนะดูให้ครบเลยนะครับว่าไม่มีอะไรที่ต้องมาปิดบังกันนะต้องการให้ท่านชมแบบหลงจ้องเลยนะ นะครับนะ ลองชมดูนะครับลองชมดูอยู่ที่ตัวท่านนั่นแหละนะครับนะคนจะบอกดีไม่ดีก็คืออยู่ที่ตัวท่านนะครับไม่ใช่คนพูดนะ คนพูดจะบอกให้ดีแค่ไหนจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละครับนะแต่พูดไปแล้วของมันไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ เพราะนั้นคนที่จะตัดสินใจนะครับนะจะบอกว่าดีเนี่ยผมว่าท่านผู้ชมนะ ท่านเป็นผู้พูดเองท่านเป็นผู้บอกเองจะดีกว่านะครับนะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราดูไม่ใช่อย่าไปเสียเวลานะ นะครับถ้าเราดูแล้วไม่ใช่อย่าเสียเวลานะ สิ่งที่จะบอกและจะชี้แนะท่านได้ดีที่สุดนะครับไม่ใช่ผมนะไม่ใช่คนพูดนะครับอันนี้เรียนตรงๆนะ เรียนตรงๆนะครับนะ แต่เป็นสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเป็นสิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะ นี่นะครับนะมีฝังตะกรุดเอาไว้บนกัน นะครับนะนี่นะครับชัดเจนมากเลยทีเดียวนะ ผมจะไม่พูดนะครับว่ามีแต่เล่มคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับบอกยุคเท่านั้นนะครับให้ท่านทราบปีนะให้ท่านทราบอายุนะ พอรู้ยุคก็น่าจะรู้ปี น่าจะรู้อายุแล้วล่ะนะครับนะอย่างที่ผมได้เรียนไปมีดยุคกลางเนี่ยสร้างปี 2470 เป็นต้นมานะครับนะปีพ.ศ. 2470 เป็นต้นมานะถึงปี 2480 นะ อันนี้ถือว่าเป็นมีดยุคกลางนะครับนะ ถ้าต่อจาก 2480 ไปถึง 2494 นั้นเป็นมีดยุคปลายแล้วนะครับนะไปยันนู้นนะครับหลวงพ่อมรณภาพนั่นแหละนะ นี่ก็ให้ท่านได้มาดูวิเคราะห์เจาะลึกกันนะครับนะลองดูก่อนนะครับลองดูก่อนนะ นะครับเมื่อดูแล้วมันติดตรงไหนนะครับท่านมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะถ้าเป็นมีดที่อยู่ในวิดีโอทั้งหมดผมยินดีตอบทุกเล่มนะครับนะเพราะเป็นมีดของผมเองนะ ยกเว้นเป็นมีดของท่านอื่นแม้กระทั่งที่บอกว่าเป็นมีดของท่านเองนะครับมาอันนั้นก็จะมีที่มาที่ไปเช่นเดียวกันนะผมจะขออนุญาตจะไม่ตอบนะ แต่ถ้าเป็นมีดที่อยู่ในวิดีโอทั้งหมดทุกเล่มผมยินดีตอบนะครับนะ เพราะผมเองเนี่ยก็ ถือกฎและก็จรรยาบรรณนะครับเป็นหลักนะก็จะไม่ไปละเมิดนะครับจะไม่ไป เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์มีดของท่านอื่นนะเพราะเป็นการเสียมารยาทนะครับนะ ผมเองจะไม่ไปเสียมารยาทนะครับในการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่นว่ากันง่ายนะครับนะยกเว้นนะครับนะมีดที่อยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะ นี่นะครับผม เขาเรียกว่านะครับเลื่อนให้ท่านได้เห็นนะครับก็คือมีดเล่มนี้นะครับนะ ความงดงามนะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับนะ นอกจากจะเก่าแล้วนี่ก็ ยังเต็มไปด้วยความเก่านะครับนะมีดเล่มนี้นะ เต็มไปด้วยอักขระนะครับทั้งสองด้านนะ นะครับนะก็คือเท่าที่ผมดูแล้วก็จะมีต่ออิติปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะครับนะ แล้วก็จะเป็น เขาเรียกว่านะครับตอกเป็น นะครับ นี่นะครับนะก็คือเป็นบทอิติปิโสเรือนเตี้ยเอาไว้นะ ครบถ้วนเลยนะครับเรียกว่านะครับเป็นบทอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนามิอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอินี่แหละนะ ถือว่าตอกเอาไว้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับนะ เดี๋ยวก็นะครับผมจะใช้เวลาสั้นๆนะครับใช้เวลาน้อยๆนะครับให้ท่านรับชมสำหรับมีดพระขรรค์เล่มนี้นะ เป็นมีดพระขรรค์นะครับนะเฉพาะใบก็อยู่ที่8-9 นิ้วนะ8-9 นิ้วนะครับรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 14-15 นิ้วประมาณนี้นะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับก็ ถือว่าเป็นมีดอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดชั้นครูนะ ทุกเล่มแหละนะครับทุกเล่มที่นำมาให้ท่านได้ชมนี่ก็เป็นมีดนะก็ล้วนแต่ว่าเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกมานะครับเป็นอย่างดีนะจากประสบการณ์ตรงของผมเป็นอย่างดีนะ ส่วนท่านจะดีนะครับนะ เห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับท่านจะดูเห็นว่าเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็อยู่ที่ตัวท่านแล้วนะครับคนเราคงจะไม่บังคับนะครับนะ ให้ทุกคนนี่เห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับอันนั้นก็ยากอยู่คือเรียกว่าผิดธรรมชาติว่ากันง่ายนะ ผิดธรรมชาตินะครับที่ท่านเห็นอยู่เป็นแผ่นตะกรุดนะครับที่โผล่ออกมานะ นี่นะครับที่โผล่ออกมาจาก บนกันนะครับนะบนกันนี่นะชัดเจนนะครับชัดเจนมีดเล่มนี้นะ นะครับเอามาให้ท่านได้รับชมให้ท่านได้รับ ฟังนะครับนะส่วนด้านนี้ก็จะเป็นยันตีนะครับนะ เป็นยันตีแล้วก็จะเต็มไปด้วยอักขระนะครับที่ท่านได้ตอกเอาไว้ทั้งหมดเลยนะครับนะ เอามาให้ท่าน ลองศึกษาวิเคราะห์เจาะลึกดูก่อนนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ นี่นะครับนะที่สำคัญมีดพระขรรค์นี่เป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะถ้าเทียบกับมีดอื่นๆนี่ก็ ถือว่ามีน้อยมากนะครับนะยกตัวอย่างสร้างมีดอย่างอื่นมา100 เล่มนะครับถ้าจะมีมีดแบบนี้ก็อยู่ประมาณ5แต่ไม่เกิน10 เล่มประมาณนี้นะ มีดที่สร้างมาน้อยก็จะเป็นมีดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดในเรื่องของ นอกจากจะเป็นพระขรรค์แล้วนะครับก็จะเป็นมีดจักรนารายณ์นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับถือว่าเป็นมีดที่สร้างมาน้อย นะครับนะก็ ถ้าเทียบกับมีดอย่างอื่นนะครับนะก็จะถือว่าน้อยนิดนะ หรือจะเป็นมีดขุดว่านนะก็ตามนะครับอันนี้ถือว่าสร้างมาน้อยมากนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาก็นะครับนะ14 กับ 55 วินาทีนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่ออย่าลืมนะครับนะเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะ หากท่านเห็นว่านะครับนะในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับนะ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับก็อย่าลืมก็เข้ามาช่วยกันกดไลค์และกดแชร์กดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะ ท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ อย่าเก็บข้อสงสัยนะครับนะเอาไว้เพียงคนเดียวก็หมายความว่าติดตรงไหนให้ถามเข้ามาตรงนั้นนะ กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะครับนะ เบอร์ 0863291496 ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ